ดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังต่อเพื่อเธอครับต่อเพื่อเธอ
นี่เดี๋ยวไปหากำลังแบกออกไปอีกนี่
อ่าขออนุญาตบนฐานสองฐานสองนั่นเป็นของเพชรอุบลบ่ครับยืนยันนะไอ้ที่ แมนหรือบ่แมน
เอาทีมงานของบนฐานคือโลเงิน ต่อจากโลเงินเป็นซื้อมาจังไหน เอาเป็นของนครย่อสเตเดียม ไปไปลงนมของมาต่อบางนี้ อ่า บาทรุ่นละใส่ซื้อค่ายมาในเด้อบ่แม่นสิมาโอ้ย อ้าว ตัวตัวนี้ของไผ่แบกมานี่
เดี๋ยวไปหา
ฮะ ตัวนี้ของไผ่นี่แบกมานี่ อันนี้ก็เยาไว้หาอีกว่านี่
แมน
อันนั้นเป็นอย่างที่ทึ่งฐานบาทนี่ มันบังเดียวกันบ่ไอ้เพชรอุบลนั่น บ่บ่ บางนี่กับเพชรอุบลนี่นี่
ประชาพันธ์ไปหานายสนามไกล
อย่าบอกบาทอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกมันมันมีความปลอดภัยน้ำครับมีความปลอดภัยน้ำ อืม ขยับออกขยับออก ครับบอบอปล่อยบางเดียวก้อนนะครับปล่อยบางเดียวก้อน เออเดี๋ยวจุดบางนี้ออกแล้วก็เอานครยอดนั่นแหละครับมา เอา เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยขยับออกท่านขยับออกความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับ เรียบร้อยวะ ยัง อาแจ้งตัวเลขกันแจ้งให้มันตรงๆเลยเด้อตัวเลขกัน อ่ะฐานพุ่นกระแบกไปขึ้นฐานพุ่นเด้อบางหางแดงนั่นล่อขึ้นฐานพุ่นฐานนี่ปล่อยให้เพิ่นจุด หรืออันเดียวกันหมด อ่ะแล้วไป แล้วไปนั่น ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำไม่ได้ได้หลายๆขอทีมงาน โล เงิน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งมา
ไปมา โอ้เอาแค่ตัวนี้
ดันมา ไปอีก ไปครับครับ โลเงิน